มีเหตุด่วนแต่เช้า มีอยู่ว่าเราตื่นมา8โมงนะคะเราก็ตื่นมาผัดไก่แล้วบังจูก็โทรมาว่านั่งรถมาด่วนเลยเพราะว่าบ้านนกดาวจะมาลงแล้ว
รออะไรล่ะแล้วก็รีบนั่งรถแว้นมาเลยนะคะก็ผ่านทางเส้นบาแลนะคะแล้วก็นั่งบึงบึงบึงแล้วก็บอกจากนั้นก็ผ่านสะพานข้ามคลองแสนแสบค่ะแล้วก็บึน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 
แล้ว หลัง
แล้วดูการถือของนะคะถือพลุงพลัง2กระเป๋า3กระเป๋าไม่รู้ถืออะไรเยอะแยะแล้วตอนนี้เราก็ผ่านร้านข้าวแล้วก็หูยท้องฟ้าสดใสมากอ่ะมันใช่เวลาไหมเนี่ยแล้วดูจากที่ฉันนั่งก่อนโอ้โหสภาพก็คือนี่พี่เขาให้ใส่หมวกกันน็อกปลอดภัยหายห่วงจ้ะแล้วก็เลี้ยวเส้นเข้าคูซ้ายแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็บอกพี่คะพี่เร็วๆหน่อยค่ะบ้านเราจะมาลงแล้วพี่ก็บืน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  บอกตรงๆพี่เขาซิ่งมากเลยงั้นก็รีบเบนบึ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 นโอ้นี่แซงซ้ายแซงขวาแซงซ้ายแซงขวา และก็ตอนนี้ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยค่ายมนุษย์ของดีนสายประชาร่วมใจ20แล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลยแล้วก็กำลังเจอบ้านน็อกดาวน์กำลังเอาลงอยู่จ้าซึ่งตอนนี้เราก็กำลังเอาบ้านน็อกดาวน์ลงอยู่นะคะเราบอกพี่คะจอดตรงนี้เลยจอดตรงนี้เลยเพราะว่ามันใหญ่มากมันเข้าไม่ได้เลยโอ้โหถอดหมวกกันน็อกก่อนค่ะแล้วก็จ่ายค่าโดยสารนะคะเสียไปทั้งหมด52 บาทแต่คว้าจะคว้าออกไม่ได้นี่คือลื้อแล้วลื้ออีกลื้อแล้วลื้ออีกคือกระเป๋าไม่รู้แบกอะไรมาเยอะแยะนะทุกคนก็จะหยิบแบงค์20 20 20ออกมาได้นะโอเคเสร็จแล้วก็เดินไปต่อค่ะโอ้โหแล้วก็จะไปดูบ้านน็อกดาวน์กันทุกคนกำลังเอาลงอยู่นี่นะคะมีเคนเอามาลงให้ค่ะเอ้ยใครยืนอยู่ข้างบนมันนะแล้วเราก็เจอนี่มีหรือว่าดวงดาวน้อยนะคะมีรายการชิงแชมป์วันที่14 มิถุนายนนี้ค่ะแล้วตอนนี้ก็กำลังเอาบ้านน็อกดาวน์ลงนะคะซึ่งจะเอาไว้ทำงานค่ะโอ้โห สวยมากงานจริงจะบอกเลยว่ามันเลิศมันปังมากแม่แต่ว่ายังไม่ได้ตั้งตรงนี้นะคะแต่แค่ยกลงก่อนคือตอนแรกนะคะเราคุยกันว่ามันจะมาลง10 โมงใช่ไหมทุกคนแต่ว่าพี่เขามาก่อนตอน8:30เลยโหดจัดก็ยกซ้ายยกขวายกไปยกมาเอ๊ะจะลงตรงไหนดีนะอ่ะขยับขยับขยับค่อยๆขยับเข้าไปหูวันนี้ท้องฟ้าเป็นใจสุดๆแต่ตอนนี้ฝนตกแล้วนะที่กำลังพากเสร็จแล้วรออะไรล่ะก็ขอถ่ายคลิปสักหน่อยโอ้โหหมุนกล้องแพนกล้องว้าวบ้านน็อกดาวสีไม้นี่คือเป็นสีที่เราเลือกเลยนะคะตอนแรกมันเป็นสีขาวนะทุกคนแล้วก็เลือกเป็นสีไม้มารู้สึกแบบมีความคลาสสิกขัดใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกคามินว่าคามินทำปากว้าวหน่อยหูยคามินคือแบบว้าวขั้นสุดเลยทุกคนแล้วก็หมุนมาอีกรอบหนึ่งคือจะลง
อยู่
story แต่ว่าดิฉันไม่ได้ลงจากนั้นก็เดินเอาไปเก็บเรียบร้อยนะคะเอาของที่เราถือมาไปเก็บที่บ้านโต๊ะก่อนนะคะแล้วก็มาดูบ้านน็อกดาวน์นี้ก็คือตั้งแต่ว่ายังไม่เรียบร้อยนะคะแล้วก็เดินข้าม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 แล้วก็มาดูโอ้โหเอาขยับปั๊บปั๊บปั๊บคือภาคอะไรวะเนี่ยบางทีก็ไม่รู้จะภาคอะไรนี่ค่ะแล้วเราก็จะไปเซเว่นนะคะซึ่งทางออกคือมันติดรถใช่ไหมทุกคนก็เลยต้องออกหลังบ้านซึ่งมันฝนตกแล้วมันก็เละมากอิเล็กเคค่ะโอ้โหแบบบึ้นบึ้นบึ้นกระเด็นเข้ารองเท้าเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยก็เลยว่างั้นเดินไปขึ้นตรงนู้นเลยทีเดียวนี่ค่ะแล้วก็วับมาดูที่ห้องอีกนะคะอันนี้เป็นภายข้างในนะคะยังไม่ได้มีอะไรตกแต่งมีแอร์แค่1ตัวนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ยกของมานะจ๊ะเดี๋ยวไปรอดูตอนของเสร็จแล้วก็จะมีอะไรบ้างนี่เป็นช่วง survey ก่อนนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างแล้วโอ้โหอันนี้เป็นบ้านน้องดาวที่เรามาตั้งนะคะโอ้โหนี่เปิดกระโปรงกระเป๋าโอ้โหนี่เข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปแล้วทำไงต่ออุ้ยแล้วมันก็ขยับทุกคนแล้วเราก็ตกใจแรงมากนี่คือตกใจของจริงนะคะเพราะว่าเดินเข้าไปมันเป็นแค่ปูนอะรอง6ด้าน ใช่ไหมทุกคนแล้วทีนี้มันล็อกแบบตกใจมากเพราะว่ามันขยับขยับขยับซึ่งตอนนี้นะคะบังจูก็กำลังลองล็อกบ้านอยู่เพราะว่าลองล็อกอยู่นานแล้วนะคะมันก็ล็อกไม่ได้สักทีนะทุกคนซึ่งลองล็อกไปล็อกมาล็อกไปล็อกมามันก็เลยโดนเลือดออกที่นิ้วนะคะเพราะว่ามันอะไรบาดก็ไม่รู้ว่าทุกคนใครที่เห็นหน้าเรานี่คือไม่ต้องงงนะคะเพราะว่าหน้าเราซีเรียสตลอดเครียดตลอดเวลาไม่รู้เป็นเหมือนกันว่ามันเป็นอะไรมันเป็นเบงนะทุกคนนี่ให้ดูแอร์อะไรต่างๆทำไมมันเครียดจังเลยอะไรอย่างเงี้ยงงเหมือนกันว่าภาคอะไรอยู่นะคะนี่อันนี้ก็จะมีหน้าต่างนะคะแต่ว่าตอนแรกนะคะจะว่าวางเป็นแนวนอนนะคะแนวนอนก็คือแนวหน้ากระดานแต่ว่านี่ต้องตั้งเป็นแนวตั้งแบบต่อแถวอะทุกคนซึ่งเพราะว่าเกิดเหตุนะคะเกิดเหตุที่เราไม่คาดคิดนะคะก็คือตรงนั้นมันเป็นหลุมแล้วก็เครนไม่สามารถเอาไปตั้งได้นะคะอุ้ยใครมาเนี่ยก็อุ้ยใครมาเนี่ยเอ้าอัศรีนี่เองนี่ค่ะอัศรีมาเยี่ยมชมบ้านน็อกดาวน์ของจูแซะนะคะนี่แล้วก็เดินขึ้นมาเลยค่ะถามว่าจะนอนนี่ไหมอัศรีบอกว่ายังมานอนนี่โอ้โหนี่
ก็
survey ก่อนเลยนี่บางคามินไปชวนมานะคะจริงนะทุกคนอยากจะบอกว่าบ้านน็อกดาวน์มันกว้างมากแล้วก็ใหญ่อยู่นะทุกคนนี่ดูดิโอ้โหคือแบบสามารถอยู่ได้เลยแต่ว่านี้เราทำเป็นออฟฟิศออฟใจนะจ๊ะก็คือเป็นที่ทำงานตัดคลิปให้ทุกคนดูอัศรีบอกว่าทำไมแล้วแอร์อยู่ไหนล่ะแอร์อยู่ไหนล่ะทำไมร้อนจังนี่ที่ไม่เปิดแอร์นู่นนี่นั่นนี่ค่ะเอสลีก็เลยนั่นไงแล้วก็บอกว่าแอร์อยู่ข้างบนนู่นอัศรีก็เลยเห็นขึ้นไปมองนะคะก็พูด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 นี่ค่ะแล้วก็มีคนมาเยี่ยมอีกแล้วค่ะก็คือไซเดเนียกับไซฟิต้านั่นเองค่ะเป็นภายนอกบ้านใกล้ๆนะคะก็หูเอาจริงก็คือสวยอยู่นะสีไม้ทุกคนว่าไงคะโอเคเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
เอา และ อันนี้ก็